เก็บข้างหลังหรืออนโนเนแถวะ
ลูกมันสั่งให้
อิหยังเหรออิหยังอ่ะ
บ่เสียวหมู
บ่
เจ้าคือเห็ดเข็ดข้างหลังอโนเนแถว โอ้ กุ้งฝอย
มาคุมื้อบ่ครับหรือว่าเพิ่งจะมานี่
ว้ายบ่แล้ว
ติ
โดนโดนจังมาเทียนึงแต่ว่ามามาเทียนึงและล่ะเฮาก็สิมาอีกเทียสอง
คือกันตินี่ อืมเก็บกุ้ง ครับเสร็จละโตกุ้งคือบ่เห็น คือตาบ่ดีซื่อๆ <laughs> กุ้งน้อย
ว่าแม่คุณยายฟูน กุ้งฝอย
อืมกุ้งฝอย
อย่างนี้แหละเขาเอาไปไปไปล้างน้ำออกสักหน่อยแล้วก็คั่ว
นี่แมงนางงำ
ยังระงับด้วย
อ่างอมันแมงนางงำนี่ล่ะเขาว่า นี่ นี่ตัวแมงนางงำตัวเต็บๆ <laughs> แมงนางงำตัวเต็บๆ
เทื่อนึงไปซื้ออยู่ห้วยเพิง อันแข็งแข็ง
อิหยังเหรอ
แมงละง่ำ
โอ้ยมันนั่น
มันสิแก่แล้วแต่พุ่นน่ะ
แม่นแม่นถูกต้องอันนี้ก็แข็งคือกันล่ะตัวแม่งแม่งตัวเต็ม
อืม
มีหอดปลาตัวแต่ว่าบ่เอามัน
อืม
มีหอดบักหอยนี่
อืมปลากระเดิด
หอยก็เอาเอาบ่ส่วน
อืม
มาบักกุ้งตัวน้อยๆดอกบ่หลายนะ
นี่เป็นหาหอยครับโอ้หาหาสอนนะคุณเป็นหาหอย ลงหาหอยเล็บมา นี่สอนกุ้ง
ส่วน
สอนกุ้งสอนแมงสอน
กุ้งฝอยดอกส่วนแมงนางงำ
ได้ยังเอาเบิด ว่าแต่มันกินได้
อันใดมันกินได้
เออ
ตัวน้อยๆก็เอานี่นี่
กุ้งอืม
<laughs>
อยู่หากินวันหยุด กุ้งบ่ได้ก็สิถิ่ม
หาไปตามธรรมชาติ หาได้หาบ่
อืม ทุกคนยากทั้งเฮ็ดทั้งจมไปเนาะพ่อใหญ่ก็ได้
<laughs> โอ้ยเพิ่นสิลงเฟซไว้อยู่หว่าเจ้าจะว่าไปทั่วที่หลายเจ้านั่น
เออ
ไอ้เงี้ยบ่
เออ
ไอ้เงี้ยบ่คนลงเฟซไว้อยู่เด้นี่เจ้าจะว่าไปทั่วที่หลายหว่า
บ่ลงเฟซดอกสิลง YouTube นี่ละ
เออลง YouTube ไปแล้วทั้งผู้ใหญ่กับทั้งโจมทั้งเขากันนะว่า
แต่ก็จะพากันมางมหอยมาเล่นน้ำบัดมันบัดมีลมซ้ำมื้อนี้ก็เลย สิได้ซื้อเพิ่นตัว
อัน ขันเฮาขันเฮาขยันบ่หาซื้อซื้อเด้อ
แม่นครับ
อันแนวขวดนั่นเพิ่นขวดสองสามบาทเพิ่นก็ได้
เจอ
นี่อันแม่งอัน ก็
อืม
นางงำตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์พุ่นน่ะคือมันตัวดำ
แมงอีดแมงเหงียวยังบ่มีบ่
นี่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 แมงนางงำ
อืม
แมงนางงำ
แมงละงำ
นี่ก็กุ้งเต้นดัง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  คักอยู่เนาะเจ้าก็นี่จะมันมักธรรมชาติ
โอ้ยผมไปหาสอนตะหน่อยเด้
โอ้วางซั่นบ่
สอนแมงดาสอนแมงจีเต่าจั่งซี้
โอ้มาคือกัน
หาจมสนมจมผัก
เออ
ยำแมงจีซ้อนก็ไปมาเบิดแล้วเด้
ว้ายวางซั่นบ่
เออ
มึงแน่แล้วเจ้า
เออ
แม่งอันตั้งแต่ข้าวดึกดำบรรพ์พุ่นน่ะคือนี่ตัวนี้มันตั้งเป็นตัวอัน
เออ
ธรรมชาติ ตัวนี้น้อยเนี่ย ตัวนี้น้อยหันหันบ่เบิ่งคักๆบ่จักว่า
มือมีแต่ เหตุการณ์เฮ็ดงานแหน่ตัวมันจังนี่เด้กุ้งมัน
อืมแหน่แล้วนี่
เป็นตาผมตาลาย
อันอย่าวางซั่นเด้อแม่นอันตาผู้เฒ่าควักไปหันบ่เต้นบ่จัก
เออ ผมก็ว่าอยู่หรือว่าอั่น เหลือโตนมันอยากปล่อยมันกลับคืนไป
บ่แม่นบ่แม่นบ่ได้ที่โตนเด้อแต่ว่า
<laughs> เห็นคู่เห็นหยิบเอา
มันบ่เห็นเนี่ยแหละหันเต้นจังซี่จังรู้จักว่ากุ้งแหม
เออ อืม เอาตัวใดบ่พอครับปล่อยมันกลับคืนไป
คันมันเต้น ลองๆแดงๆ เออ เต้นลองๆแดงๆเห็นแล้วจังอ้าวบ่เห็นแล้วก็แล้วไป สิลงน้ำคือเก่า
ตาน้อยเพิ่นว่าไปหาเฒ่ายายยังพาไปก็ไปนำเพิ่นไปล่ะแต่ก็ม่วนอยู่เด้
โอ้โอ้
ผม หาอยู่ทางสารคามพู้น
โอ้
บ้าน
อันมาหยังดอกอันว่าเย็น
มาหาหอย
โอ้ได้ดอกบ่หั่น
แต่ว่าอั่น ผมเฮ็ดงานอยู่นี้
ฮะ
อยู่สมเด็จนี่
บ่แล้วอันมาหาหอยนี่ได้ดอกบ่
มาหาหอย ได้แล้วอ่ะ ห้าโลซื้อเอา บ่ได้ลงหาเด้ ว่าสิลงหาล่ะมัน อากาศบ่เป็นใจ มันก็เป็นหนาวแหล้ว <laughs> อืมก็เป็น ก็เป็นหนาวเลยบ่ได้ลง อืมหนาวบาดนี้
คิดว่าบ่คักเลย
แม่นบ่อืม
คือว่ายำไก่เติบอยู่ <laughs> แต่ว่าแน่อย่าเต้นหนีเสียแล้ว ว้ายเต้นหนีซ้ำหั่น
แม่นหยังล่ะ
นี่แล้วนี่
อืมแม่นหยังก็เก็บ เก็บใส่ไป เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินล่ะยายนี่
โอ้ย
หมกติ
ก้อยก็ได้หรือว่าหยังก็เอิ้น
แม่นหยัง ออมเอาะออม
โอ้ยโอ้ยอย่าไปอย่าไปตัวบักใหญ่
อืม
อะไรหาบ่นะเฮ็ดไป
อืม
อืม
บ่ได้มาหาคุมื้อดอกว่าติ
ไว้บ่น่ะเนาะแล้วแต่มื้อนี้คืออยากมาหากินข้าวปลา
อืม นี่ ผมก็ว่ามากินข้าวป่าได้มื้อก็ได้
มันมันมี มันก็มีความสุขไปจั่งหนึ่งได้ว่าชีวิตคน
หาหอยมากินข้าวป่าบ่ได้ตั้งเป้าหมายปานเอาหลักปานใด
ถามว่า ถามว่าเนาะอาชีพก็ได้หลายทุกอาชีพอยู่เป็นหมอนวดก็ปานนั้น
อืม อา
อันบัดนี้คันเฮา
นั่นๆๆๆกุ้ง
คันเฮาอัน เอาใส่ไว้กัน
นั่นตัวหนึ่ง
อัน กันเฮาแต่สิไปทำงานทำงานใด
อืม
เกิดมาในชีวิตนี่เงินนั่นมันมันมันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อยู่แต่หางเทียงเงินมันก็บ่สำคัญปานใด
อืม
คำว่าบ่สำคัญปานใดคือสุขภาพเฮาบ่ดีคือจั่งนวดจั่งซี้ล่ะไปนวดดู๋ดู๋ก็ก็เมื่อยเด้อหั้นเข้าเจ้าของบัด
เออเออ
ถามว่า ได้เงินบ่ได้เงินไปคราวเดียวก็ได้เงินหั้นส่ำสิมาว่าบ่เอาหอยแครงไปซื้อเพิ่นสิซื้อสักบาทสามสิบบาทก็พอกินอยู่แต่หั้นอยากหาด้วยน้ำฟักน้ำแรงของเจ้าของก่อนมันสิได้มันส่ำใดซั้นนะสอนคือกัน
ใส่เราก็ได้ออกแรงนวดเนาะ
ถามว่าบัดนี้ เขากินนำเราบ่บ่
เออ เออ
พู้นตึกโลดจักแม่น
เออ
อันลูกหลานก็ดี
มันก็ไปนำจั่งซั้นแหล้วเงิน
เออบัดนี้เฮานี่บัดนี้ตำแจ่วขึ้นลวกผัก
เออ
กินธรรมชาตินี่เว้ยก็แต่พ่อแต่แม่เราบอก
แทนลูกเต้าเขาบ่อยากนำเรา
บ่
อืม พาเฮ็ดหมกเฮ็ดแกงกินก็บ่
บ่ บ่
กินแนวใหม่
เอา อันอันคันเราคั่วไว้หรือว่าก้อยไว้หรือหยังซี้แนวมันแซ่บเนาะโอ๊ยยากุนเต็ม
อืม อืม เต้นมาแต่ไสล่ะนี่
จัก <laughs> ออกจากหวิงนี่ล่ะ
<laughs> มีหนี้มีสินก็เฮ็ด มีหยังปลูกมีหยังเลี้ยงก็เฮ็ด อ้าว กินส่ำก็พอได้กินอยู่ในบ้าน
อันนายหลวงเพิ่นเว้านายหลวงเพิ่นเว้าถูกอยู่เดะเศรษฐกิจพอเพียงทำมาหากิน
อันนี้มีหนองใกล้ ถือมันก็เว้าถูกแล้วเนาะ อืม
อันบ่อันอย่าเฮ็ดขายบ่แม่นว่าบ่แม่นว่า
เฮ็ด
อันนั้นคันพอหลายก็ขายอยู่ห่าห่ายามโอกาสขาย
ไว้เหลือกินก็เออเหลือกินก็ขายออกไปนำเออนั่นก็เก็บไว้กินหลักหลักคือให้กิน
แม่นแต่ว่า เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งซี้แหมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันสิได้โดนนี่ล่ะเพิ่นว่าบ่อึดบ่อยากหมายความว่าไปเห็นของเพิ่นสมมุติกล้วยเนาะ
เออ อืม
เห็นของเพิ่นเหลืองเอ้อเฮ้ออยู่
อา
แซ่บเป็นตาอยากน้ำลายเหยโยดโยดรักซะบ่รักซะบ่
เออ
บัดทีเจ้าของมีบัดนี้บ่อยาก
เออ
เออห้อยตกต้นอยู่ก็เอามากินแหน่ยายจงมันนั่นมันสุกเบิดแล้วว่าน่ะสุกเบิดแล้วเดี๋ยวก็เฮ้ออยู่เอาไว้ให้ด่าโลดนกหนูปูปีกกินบ่
มีก็ เออ มีซะแท้แล้วบ่อยาก
บ่สะออนซ้ำเออมีซะแท้ก็บ่อยากอันนี้หั้นเว้าแม่อันนี้หั้นเว้าอ้ายไปเราไปซ่อนกุ้งว้ายตำแจ่วลงสะลงตัวใสๆแซ่บตำแจ่วลงไวกว่าปานนมว่ะแซ่บของน้อยๆอันของแถลงนี่
อื ม เออ เออ นี่พากันห่อข้าวมาบักหุ่งมาตำอยู่เดะเทิงพู้นก็ดาย
ว้ายนั่นน่ะมันดี
<laughs> หากินข้าวป่า พาลูกมาหาเล่นหาหยังไปแหล้ว เบิ่งบรรยากาศ เออ แม่ละงามบ่ค่อยมี มีหยังหลาย มี มีพอส่ำนั้นติ พอกุ้ง กุ้งน้อย กุ้งฝอย
แมงละงำ
นี่ก็ว่าสิพากันหาเลี้ยง อั่น กุ้งเลี้ยงหอยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิเว้าฟังเด้อ
นะ เป็นจั่งใด
ข้อยสิเอาความรู้
แหน่
หนึ่ง
อย่าตั๋วกันเด้อยาย
ความรู้นี่บ่แม่นตั๋ว
เราบ่ได้ตัวเรา
เฮ็ด
อืม
<laughs> เฮ็ด อย่าค้าน
เออ
ดักกะได้อย่ายามบ่ได้อย่าลาบ
อ่า อ่า
กะว่าเฮ็ดไปแล้วบ่สำเร็จ
นั่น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 ปลาตัวหนึ่งกบไปแล้วนะ
บ่บ่บ่เอาให้เพิ่นไป
โอ้ติปล่อยปล่อยไป
อัน อันอันคันเฮาบ่ได้เฮาอย่าลาบแหม
อ่า
คันได้ก็อย่ายาม
อ่า
หมายความว่า เฮ็ดไปตามธรรมชาติได้ก็บ่ได้ก็อย่าไปหวังหยังกะว่าหันเฮาหวังว่าอุ้ยปลูกต้นมะม่วงขายกันนะ
เออ เออ
คันบ่ได้ขายแล้วเป็นเสียสุขภาพจิตบ่บัด เฮาลงทุนบักหลายเอออันนี้บ่มึงตายก็สั่งมึงยังก็ตามปลูกอย่างเดียวปลูกได้แล้วได้กิน
ว้ายใจเสียนั่นแหล้ว อืมอืม ไปตามมีตามเกิดรอดก็ได้กิน
แม่น แม่น
จะตายมันก็ตายลงไปโลดว่าติ
ว้ายอย่าไปหวังมัน ลงทุนสมมุติว่าเฮาสิลงทุนปลูกหยังก็สร้างหรือเฮ็ดหยังก็ตาม
เออ
เงินสองหมื่นสมมุติแม่นว่า เงินสองหมื่นหนึ่งอย่าไปยืมเงินคนมา
อืมแม่นแม่น
เป็นเงินเจ้าของได้บ่ได้ก็อย่าหัวมันหันบ่ได้ถือว่าเฮาบ่มีความสามารถ
เออ เออ
เฮาบ่มีความรู้เฮาต้องไปเรียนรู้มาว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจังนั่นโอ้เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่แม่นธรรมดาด้วยเฮ็ดหยังก็สร้าง มีความอดทนนี่นี่ แต่ขนาดมาสอนนี่ก็อดทนนี่นี่
เออ
เที่ยสิได้กิน
ว้าเก็บหลังปวดแอวแล้วเนาะ
บัดยามเพิ่นเก็บทีละเล็กละน้อย
มาเก็บเอา
เพิ่นมาเห็น
เทละโตเทละโตอยู่นี่
เจ้าคือได้หลายแท้ข่อยอยากไปนำแม่มาสอนลำคำลำเทียนี่บ่ได้แล่นหนี
เที่ยก็
เอ้ย
บัด ผู้ถามซื้อคืออั่น ขายแพงแท้ว่าติ
โอ้ยแม่งงำตัวละบาท
ก็มาเบิ่งเจ้าก็มาหาเบิ่งซั่วสิได้แต่ละโต
แม่งงำตัวละบาท
เออ เฮ้ยมาดูมาดู
หาหากุ้งฝอย
ได้อะไรวะ ฮะ
อยากอยากได้กุ้งฝอย
อยากได้กุ้งฝอย
มาตกปลา
โอ้ยยายยังหาไม่ได้เลยนี่ ยายยายยายคนมาถามซื้อแล้วนี่
เนี่ยอย่าว่าอย่าว่า เว้าเศร้าเย็นนี่
<laughs> อย่ามาเถอะ
ได้หน่อยก็สร้างห้ามขาย
เออ ห้ามขาย
ได้หลายก็สร้างห้ามขาย
ไม่ได้ดอกลูกยายหาไปกินนี่เห็นไหมยังไม่ได้เลยนี่
อย่า บ่ต้อง อ่า
แล้วก็บอกเอาวิ่งมาสอดน้ำกัน
น้อเอาวิ่งมาสมกันนั่นเห็นบ่ได้ฮอดปลาพุ่นพุ่น พุ่นแต่ว่าบ่เอา
นั่น ปล่อยไปให้ไง
บ่บ่บ่กินปลามื้อนี่ มากินกุ้งกับแมงง่ำเนี่ยกุ้ง
เออ
บ่เอาปลาบ่เอา ปลาบ่กินมื้อนี่ คันสิเอาปลาก็ต้องเอาแต่ปลากุ้งห้ามเอา
อืม
เรียกว่า
เดี๋ยว
อ่านั่นนั่นเห็นบ่ ตัวใสๆจำแจวลง สะลงบัดนี้
สะลง
เอ้ย แซ่บตัวนั่นตัวใสๆตัวน้อยๆดอกกินตัวกินคำเดียวก็อิ่ม ห้ามโลภ ข่อยบ่เห็นหุ่งเลยนี่ พุ่นน่ะตัวห้าวหยังข่อยจะยังเห็น
เออ
ข่อยสิเฮ็ดให้มันเต้นข่อยจังเห็นหุ่ง
หนึ่งเต้นจังได้เอา
ข่อยเห็นหุ่ง เออจังได้เอา
อืม
มันเต้นปั๊บปั๊บ
คันโตใหญ่ก็จังได้มัน
แม่นหั่นตัวน้อยเจ้าบ่เต้นบ่แล้วเลยแหละเพราะฉะนั้นเจ้าต้องนิ่งเฉยๆ
เออตัวน้อยบ่เต้น เออเนาะ
อันเจ้านิ่งแล้วข่อยบ่รู้เด้
นี่คือความลำบากในการหากิน
แม่น
อย่างหนึ่งคือ สคือสายตา สภาพร่างกายแต่ใจสู้
ว้าย
อืม
บ่ต้องห่วง
เอาบ่ทันได้พอนั้นอยู่ สู้ต่อไปยาย ผู้หาหอยก็สู้หอย อืม อันนั้นก็คือสิแม่นรถมาหาหอยเนาะ มาเล่นน้ำก็มี มื้อนี้อากาศหนาว ตั้งไฟท่าเลย เอาเบิ่ง แม่พาเคยไปหาแบบนี้ไหม นี่ หาซ่อนนี่
มีแต่อยู่นา
อืมมีแต่อยู่นะ
หาปลา
เอ้อหมู่เจ้าอยู่แต่ในเมือง อืม ก็มา
บ้านเพิ่นก็มีความสุข โอ้ยบอกนิทานหยังให้เพิ่นฟังเนาะ เออ ยายจุงนี่ล่ะ
อืม ได้ยัง
โอ้ยมาซ่อนกุ้งกุ้งถือไล่เหรอไอ้หวาดเอาไพ่เอาไพ่มาแม่ว่าเอาหำเอาหอยแข้งเศร้าเอาหอยแข้งอยู่นี่
เออ
พุ่นน่ะกุ้งมีแตัวโตใหญ่ๆงามๆ
หาบิงมาเอากุ้ง
หอดแมงนางงำก็มี บ้างไปเด้อแม่แนวหอย
อื ม มันก็อยากเล่นน้ำเนาะ
เด็กหน่อย
ฮะ แม่น
<laughs>
<laughs>
กุศโลบายบ่ให้เด็กน้อยเล่นน้ำมันสิตกน้ำ
เออ
เด้าสลาดได้แม่ใหญ่ สุคือว่าย่านสุแต่เสียง
เออ
แต่เสียงเราซื้อก็ย่านแห้งแล้ว มาแต่ปอบมาหรอก
เสียงก็เป็นตาย้านแล้วโอ้ย ผีน้ำเข้าตัวนั้นเห็นบ่คุยกินตับแล้วนั่น <laughs> เออ
มันมีความสุขอย่างหนึ่งจ้ะ ตรงนี้มีไงได้อายุเจ็ดสิบแปดแปดสิบแม่เรา
อ้อ เออ
เก่งแท้
ฮะโอเคส่ำนี้ล่ะ